ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนทราบผมยังว่างอยู่ครับมันก่าวมันมันกำลังดีครับมันกำลังดีครับ,ม,รบมันกำลังสนุกครับผมำกลำกลังดีกับงานกลังดีกับงานแล้วก็แบบมันมีสี่ห้องนี่ว่างทุกห้องไหมคะตอนนี้ยังว่างทุกห้องเลยครับยังยังยังไม่มีใครเข้ามา <c oughs> ยืนหรือเข้ามาคุยเลยครับยังว่างไม่มีเขามาคุยยไม่ยังก็เขาก็มันก็มันก็มีน่ารักมันก็มีแบบคนที่ว่าเฮ้ยเขาหน้ารักดีนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเรา น่าจะเป็นเราแหละที่เรายังไม่ได้แบบยังไม่ได้เดินหน้าหรือว่ายังไม่ได้อะไรเพราะว่าเรายังรู้สึกว่าตอนนี้มันยังกำลังแฮปปี้กับการแบบทํางานการแบบเราอยากไปเที่ยวหรืออยากทำอะไรเราก็ทําได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสเปกผมอะครับผมเอาเอาจริงๆผมผมแพ้ความขาอย่างที่ตัวน,นี้คนรู้ผมแบบผม <laughs> ชอบเป็นอะไรใช่ไหมผม <laughs> ชอบชอบ,ชอบ,ช,อบชอบมองขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเอาเอาจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าใครที่แบบคุยกับเราแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเข้ากันได้นะตอนนี้เราก็โอเคแล้วใช่ไห ยังครับยังครับต้องเป็นคนในวงการไหมคะในหรือนอกก็ได้เลยครับไม่ได้ฟิกเลยครับเพื่อนหรือคนรู้จักนี่ยไม่มีแนะนําอยากให้เราแบบรู้จักกับใครสักคนเลยมีนะแบบว่า่ายเครียดจากการทํางานเขาก็มีนะเขาก็มีแบบคนแนะนําหรือมีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเราเราก็เลยบอกว่าไอ้ตอนนตอนนี้โอเคเข้ามาคุยเป็นเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันไปก่อนอะไร้ยเพราะว่าเราที่บอกว่าอยี๋ยวรอเราแบบ เที่ยวให้มันเต็มที่ก่อนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเราเราเรา,เราตรงนี้เราเราเราเต็มแล้วนะเราแบบโอเควันนึงถ้าเราเราอยากคุยอใครแล้วเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดินหน้าเองไม่ต้องห่วงครับแม่หนิงแม่หนิงมีเชียร์ผู้ชายมีเชียร์แบบมีแนะนักไปอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆพี่หนิงอ่ะห่วงนะนนใช่ครับเขาบอก <ๆ S 2> บอกคุยผมตลอดว่าเราทํางานไปก่อนเราแบบว่าเออเราอย่าพึ่งเลยนะอะไรอย่างเงี้ยนะตอเราอยากมีเวลาเท่าจริงๆแล้วสำหรับเราตอนตอนนี้ก็ยังครับก็ยังยังไม่ขนาดนั้นครับตอนตอนนี้ยังสนุกกับการแบบ ตื่นเช้ามาบอกเฮ้ยเราอยากไปเที่ยวไหนเราก็ไปได้เลยไม่ต้องแบบโทรหาอยู่ไหนขออนุญ,ญาตหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบฟรีสไตล์มากคงไม่มีแฟนนะเราเหรอแต่เราจะได้ชาเลยว้า <What? S 2> ไม่หรอกครับเราดีเอ็มบ่อย <c oughs> อะไรนะอะไรนะ, <c oughs> ะเป็นเรื่องเหมือนที่ตาสตร์นะ <c oughs> ะเป็นเรื่องเหมือนที่ตาสตร์นะเพื่อนเนี่ยดีเอ็ม,มจริงไหม <c oughs> เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเราก็แบบแซวอะไรเงี้ยผมเออพราะที่ตาเตร์ก็ทินเดอร์นะอ๋อจริงเหรอจริงเหรอเราดีเอ็มจริงไหมอ่มีบ้างครับนิดหน่อยครับผมเฮ้ย เจอพี่เอ็มจ้าลองเล่นลองเล่นลองเล่นแต่ไม่ได้ข่าวไงใช่เออ DM จริงจหรือว่ามือลั่นขลิย์ยังไงไม่ลั่นหรอกครับถ้าเราตั้งใจว่าตั้งใจแหละไม่ไม่เราเราก็ไม่ได้ไปอะไรอนะก็แบบว่าแบบเวลาเขาลงรูปหรืออะไรแบบทานข้าวอะไรก็อุ้ยน่าทานจังเลยครับร้านนี้มีกดไลค์รุ่นรัวไหมคบ ก็มีกดไลค์บ้างเออแล้วพี่แบกยังไงบ้างครับกดไลค์รัวๆคือรูปเดียวแล้วแบบยำๆไม่ใชให้กดไลค์หลายๆรูปไวให้เขาดูว่าเราชอบไงไม่ต้องก็นี่ไงเราดีเอ็มแล้วเราก็โอเคแล้วไม่ต้องไปกดไลค์ดีเอ็มง่ายกว่าเนาะจะได้โต้ตอบกันเร็วๆใช่ครับเรียเขาเป็นไงบ้างคะเรียเขาเป็นยังไงบ้างปกติครับเขาคุยปกติเลยครับไม่มีอะไรพี่ขออนุญาตถามเลยครับมันมีค่ะขสองเย้าเ่าลืมมาบ้างพนักงานคนกับในสังกัดตัวเองคนหลายๆคนมองว่าเป็นเรา มีอะไรจะพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับครับโดนโยองอีกแล้วนะครับก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปหลายรอบมากแล้วนะครับว่าว่าแบบเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับผมบแล้วก็คราวคราวที่แล้วผมก็เพิ่งพูดไปคือผมผมไม่อยากเมกื่อกี้อย่างที่บอกผมผมไม่อยากพูดบ่อยอว่าพูดบ่อยมันก็มันมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้น,นครับให้ให้เวลามันตัดสนินแต่ว่าผมแค่อยากจะอยากจะฝากถึงแบบหลายๆคนว่าแบบช่วยให้เขียนคนที่แบบเขา เข,เขาไม่ได้อยู่ณนะจุดนี้จุดที่ผมยืนอยู่เพราะว่าอย่าง,งผมเนี่ยผมค่อนข้างแบบเข้าใจอะไรอะไรพวกนี้แต่ว่าอย่างเขาเนี่ยเขาทำงานสุดผลิตเขาแบบเขาก็ทํางานปกติเขาเขาไม่ได้มายืนอยู่จุดนี้บางทีเนี่ยเขาเวลาโดนอะไรกระทบมากๆเนี่ยผมอยากให้แบบให้ช่วยให้เกียดกันหน่อยะบบะอะไรเงี้ยแปว่าข่าวนีกระทกุกระเทือนเิดไปตัวเองค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกัน ต,ตัวผมแม่ยางที่บอกว่าผมพอเข้าใจผมพอเข้าใจเพราะว่าเราเราอยู่ณจุดนี้มันอาจจะมีแบบตัวอะไรพวกนี้เราต้อง <sự> เราเราต้องเข้าใจเพราะเรา<ม>เรา<ม>เราเป็นศิลปินเราอยู่หน้าสื่ออะไรเง<ม>ี้ครับเราต้องเข้าใจได้แต่ว่าอย่างที่บอกว่าคนที่เขาอยู่อยู่ข้างนอกเขาว่าเน้มาอยู่จุดนี้เนี่ยบางทีบางทีเขาแบบเขาเขาต้องมาโดนอะไรที่เขาไม่ได้เป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะแบบให้เกียรติกันด้วยอะไรเงนี้ยพอได้พูดเราเ็นรู้สึกดีขึ้นไหมครับสำหรับตัวเอง สำหรับตัวผมมันมันก็ดีที่ผมได้เคลียร์แต่ตอนนี้ผมผมแบบผมพูดหลายรอบมากแล้วจนบบผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าการพูดหลายรอบอ่ะมันมันไม่มีอะไรที่ที่ดีขึ้นหรอกครับเพราะเพราะมันก็จะต่อต่อต่อไปเรื่อยๆแต่ผมอยากผมอยากจะแบบพูดครั้งเดียวแล้วก็ให้มันให้มันชัดเจนแล้วให้มันจบส่วนส่วนแบบอนาคต ใค,ใครที่แบบเขาเปิดใจแล้วเขาก็แบบฟังแล้วก็แล้วก็รอดูใชใ้ให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์ผมก็ขอบคุณมากแล้วก็แล้วก็หลายๆคนที่แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็ยืนยันแล้วก็เคลียร์นะว่าไม่ใช่เราแน่นอนไม่ใช่ผมแน <ๆ S 2> ่นอน <จบ S 2> ครับเลยยืนยันครับเคลียร<อ>์เคลียร์ตรงนี้เลยครับสมขอบคุณนะครับคุณมากนะครับ